สวัสดีครับ ผมเสือสวยเสวยนะครับวันนี้ผมก็จะเริ่มทำให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าวนะครับว่าข้าวเนี่ยมันมีความเป็นมายังไงนะครับ ก่อนที่มาเป็นข้าวสารเนี่ยเราทำอะไรเกิดกระบวนการอะไรบ้าง ตอนแรกนะครับ เรามีการตรวจข้าวนะครับ ผ่านการตรวจเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาลงนะครับเขาจะเรียกเป็นการลงข้าวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการลงข้าว ลงข้าวในลักษณะนี้นะครับ นี่ก็เป็นข้าวเปลือกข้าวหอมมะลินะครับ ก่อนที่เราจะลงเราก็จะมีกระบวนการวัดความชื้น ความชื้นที่มันแห้งนะครับก็คือ 14 นะครับ บางลูกค้านะครับที่มันไม่แห้งก็คือเกิน 14 ขึ้นไปเนี่ยบางทีเราต้องมาอบอีกทีนึงอบเพื่อที่จะให้ข้าวมันแห้งแล้วเราก็จะได้เก็บได้อย่างมีคุณภาพนะครับ เดี๋ยววันต่อไปผมก็จะเล่าให้ฟังว่าข้าวเปลือกพอแห้งแล้วเนี่ยเรามีการจัดเก็บยังไง แล้วก็มีการปรับปรุงนำการไปสียังไงนะครับ เทคนิคการสียังไงให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพถึงมือผู้บริโภคได้อย่างปลอดภัยนะครับ